ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าที่สดใส ทุกท่านกำลังอยู่ map ข้างกิฟเฟนทางด้านซ้ายกับผมมิสเตอร์รูทีวีครับ วันนี้ผมจะมาทำการมินิรีวิวหมวก Mandragora ฟังชื่อแล้วรู้สึกคุ้นๆใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วครับสำหรับใครที่เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ในช่วงภาค1หรือว่าภาค2สองภาคแรกนี่แหละ ที่มันจะมีต้น Mandragora โผล่ออกมานะครับ เวลาเราดึงหัวมันออกมาจากดินเนี่ย เวลาลากมันโผล่ออกมา มันจะทำการกรี๊ดนี่ฮะ ผมทำการกรี๊ดแล้วครับ skill กรี๊ดหรือว่า scream ตัวนี้นะครับ เป็น skill ของ dancer นะครับ
'Cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear.
เอ๊ะ ใช่ไหมเนี่ย dancer อันเดียวกันใช่ไหม นั่นแหละครับท่านผู้ชม เมื่อเราโดน monster โจมตี มีโอกาสที่เราจะ scream ออกมาทำการ stun monster ผมคิดว่ามันทั้งเกือบทั้งหน้าจอเนี่ยดูสิ เนื่องจากตอนนี้นะครับผมมาทดสอบกับมังกรซึ่งตอนนี้มันก็มีเลเวลน้อยกว่าผมนิดนึงอะนะ แต่ว่าพวกมันก็ยังติด stun อยู่ ผมก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิด monster นั้นมันมีเลเวลที่มากกว่าล่ะ มันจะเป็นยังไงบ้างนะ และเป้าหมายในการจาริกแสวงบุญต่อไปของเรานั้นก็คือเมืองกลาสเฮม เราจะเข้าไปในโบสถ์กันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปได้นั้นก็ขออนุญาตรอพัดเมียแป๊บหนึ่งนะครับ เธอมาแล้วครับผม และเมื่อเราเข้ามายังโบสถ์แห่งนี้เราก็พบว่า โอ้มีหลากหลายอาชีพเหลือเกินที่เข้ามาแสวงบุญกับเรา รวมถึงเจ้าผีเปรตนี่ด้วยแหมจะตีผมไปอีกนานแค่ไหนครับเนี่ย ตอนนี้เราก็เข้ามาในพื้นที่แล้วนะครับ สำหรับสถานการณ์ด้านในตอนนี้นะครับ เราก็เจอหลวงพี่ดักพีซนะครับ ดีครับผมหลวงพี่มากันเยอะๆนะครับ ผมกำลังต้องการทดสอบ skill จากหมวก Mandragora พอดีเลย หลวงพี่หรือว่า Dark Priest นั้นมีเลเวล 98 มากกว่าผมถึง 8 เลเวลทีเดียว มาครับหลวงพี่มาครับ มาเยอะๆเลยนะ หลังจากที่ซัดกันโนเนียสักพักนะครับ ผมก็สามารถรวบรวมหลวงพี่ได้ประมาณ 4-5 คนแล้วนะ มารอลุ้นครับเมื่อไหร่ skill มันจะออกนะออกมาแล้วสำหรับการกรีดการ์ดครั้งแรก ติดไหม ติดแววติดกันเยอะเลยนะ ติดตั้งหลายคนเนี่ยแต่ว่าติดแป๊บเดียวครับด้วยสถานะของหลวงพี่บางทีอาจจะมีวิทเยอะแล้วก็ได้นะ ก็เลยติดแป๊บเดียวเท่านั้น นี่ก็สามารถสรุปได้ว่าหมวก Mandragora เป็นหมวกที่ดีจริงๆสำหรับการ tank monster แต่ก็ขอย้ำนะครับว่าอาจจะยังไม่เหมาะกับ monster ที่เลเวลสูงมากเกินไป หรือว่ามี status ค่าวิทเยอะๆ เขาอาจจะไม่ติด stun ก็ได้อะนะ เอาละครับ ผมคิดว่าตอนนี้หลายๆ คนก็คงอยากจะเห็นนะ ถ้าเกิดเราไป tank monster ที่มันเลเวลต่ำๆอ่ะแล้วก็ค่าวิทมันไม่เยอะมันจะเป็นยังไงบ้างนะ ผมก็มาทดสอบที่ Orc Dungeon ครับ มาเจ้าพวก Orc ซอมบี้มากันให้เยอะๆเลย คอยดูที่ช่องแชทของผมให้ดีๆนะครับ มันมีการกรีดออกมาแล้วนะ มากรีดออกมาแล้วทำการ scream แล้วก็ stun ไป ส่วน Wild Curse เนี่ยมันเป็น skill ของคาถาผมนะครับ ไม่เกี่ยวกับ Mandragora ส่วนหัวผมนะคนละอย่างกันนะครับ ดังนั้นสรุปนะครับ หมวก Mandragora นี้เหมาะมากๆในการ tank monster ที่มาเป็นฝูง แล้ว status ค่า VIT มีไม่ค่อยเยอะ ถ้าเกิดเอาไปใช้ใน guild war ล่ะ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมันไม่ค่อยมีค่า VIT เท่าไหร่ก็อาจจะติด stun นะครับ เห็นไหมว่าบางทีเนี่ยการออก scream เนี่ยมีการออกรัวๆนะ ยิ่ง monster เยอะก็ยิ่งออกบ่อยนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมินิรีวิวเล็กๆ น้อยๆนะสำหรับหมวกใบน่ารักตัวนี้เอ้ยมันก็สวยน่ารักไม่แพ้หมวก costume เลยนะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเล่นเกมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วย